สวัสดีครับช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับวันนี้ก็ ส่งงาน สองตัวนะครับ เป็นท้ายไม้กระพี้คอควายแล้วก็ท้ายไม้ขี้เหล็กนะครับดูคล้ายๆกันนะครับ กำคอทั้งสองตัวครับ <coughs> ขออภัยครับ ลักษณะปลายก็ตัวแรกก็จะลักษณะปลายย้อยนะครับปลาย สีแซด ตัวก็จะเป็นปลายตรงนะครับ ปลายตรงพิเศษตัวนี้ กระโจม ยาวไปถึง ใต้ปีกนะครับสังเกตนะครับ ยาวมาถึงใต้ปีกครับล้างหนึ่งร้อยสิบชักหกสิบห้านะครับ ขี้เหล็ก ให้ดูไปเลย ขาจับท่อก็ เจาะ ยึดลงไปในท้ายนะครับ ใต้ปีกลักษณะนี้ครับ รางสังเกตจะ สั้นกว่า ตัวโน้นนะครับ อีกตัวก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้าตัวนี้หนึ่งร้อย สิบ ชักเจ็ดสิบนะครับ รางเหลี่ยมเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับปีกโรลเลอร์ ตัวกระพี้คอควายนี่ก็จะเป็น ปีกโรลเลอร์ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวไปใส่ยางใส่ อุปกรณ์พร้อมยิงก็จะส่งนะครับ แกะลาย checker ให้ ทั้งสองตัวนะครับ คาดท้าย ตัวนี้กระพี้แล้วก็ตัดท้ายด้วยกระพี้คอควาย ตัวนี้ตัดท้ายด้วย ประดู่ลายเสือนะครับ พร้อมส่ง พรุ่งนี้เช้านะครับ มาสั้นๆครับคลิปนี้กำคอช่างนิคม หน้าไม้ยิงปลาน่าน ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ